อันนี้ก็เป็นบ้านเป็นหลังนะครับ ที่พักบ้านเป็นหลัง แบ่งเป็นสองชั้นนะครับ ชั้นบนชั้นล่าง ก็มีรองรับนะครับ แต่ด้านในไม่สามารถจะไปถ่ายให้ดูได้ครับเพราะว่ามีคนพักอยู่แล้วนะครับ ก็อีกหลังหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มีสองชั้นเหมือนกันนะครับ ออกแบบเป็นสองชั้นเหมือนกันนะครับ สวยงาม นี่ครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ใครที่อยากจะสร้างบ้านแบบนี้ก็ ดูสวยงามทีเดียวนะครับ นี่บรรยากาศภาพรวมช่วงเย็นนะครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมช่องกินเที่ยวกับหนุ่มมะตะนะครับ และช่อง Technician Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเที่ยวที่ ปักธงชัยนะครับ ที่เขื่อนลำพะเพิงนะครับ แล้วก็สถานที่ที่เราพักอยู่ก็คือ วอเตอร์ฮีลล์ รีสอร์ท นะครับ เดี๋ยวมาพบกับ ตอนนี้ผมจะได้ทางให้ทางเจ้าของรีสอร์ทแนะนำที่เที่ยวนะครับ ในวันนี้กับกับพี่เพชรนะครับผม
สวัสดีค่ะ เพชรค่ะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นหน้าเลยครับมานี่นะ
เอ่อ ค่ะ เพชรนะคะ เจ้าของรีสอร์ท เอ่อ วอเตอร์ฮีลค่ะ
เปิดหมวกขึ้นหน่อย
ค่ะ
ครับ
วอเตอร์ฮีลวังน้ำเขียวนะคะ เป็นที่พัก เอ่อ เอ่อ แนวโฮมสเตย์อยู่ริมเขื่อนนะคะ ริมเขื่อนลำพะเพิง ซึ่งปัจจุบันนี้เราเปิดใหม่ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็บ้านของเราตอนนี้มีสาม มีสามขนาด ก็คือว่าเป็นบ้าน เอ่อ สไตล์ห้องใต้หลังคานะคะ ทรงสามเหลี่ยม ซึ่งบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีสองห้องนอน สามห้องนอน สี่ห้องนอน เราก็จะไม่ได้ใช้สีฉูดฉาดนะคะ จะใช้สีแบบกลมกลืนกับธรรมชาติ แล้วก็บริเวณ บริเวณที่เป็นบ้านเป็นหลังก็ตอนนี้ยังได้แค่สามหลังอยู่นะคะ แล้วก็เดินชมไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นแนวลักษณะ เอ่อ สไตล์แบบห้องใต้หลังคา และทีนี้บริเวณหน้า บริเวณหน้าน้ำเนี้ย เราก็จะมีซุ้มไม้ไผ่ ซึ่งมีให้เลือกถึงสามซุ้ม ซุ้มครึ่งวงกลม ระเบียงข้างและระเบียงหน้า ภายในก็จะเป็นที่นอนยางพารานะคะ แล้วก็ทุกหลังก็จะได้ซีวิวเลย ทุกหลังก็คือจะลงหันหน้าลงน้ำหมดเลย ได้วิว วิวน้ำทุกหลังเลยค่ะ แล้วก็โซนด้านหน้าก็จะเป็นซุ้มนั่งทานอาหาร แล้วก็บริเวณกางเต็นท์ค่ะ ซึ่งที่ตอนนี้ก็คือว่าเนื่องจากปีนี้น้ำท่วมนะคะ ก็เลยเหลือพื้นที่แค่ประมาณ สองถึงสาม ไร่ ซึ่งจากเดิมแล้วของเรามีประมาณหน้าบริเวณหน้าน้ำเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด ไร่
ครับ
เนื่องจากตอนนี้น้ำท่วมก็เลยทุกหลังก็เหมือนวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ ได้ sea view ทุกหลัง
ครับ
ค่ะ
คือมีบ้านพัก มีเต็นท์
มีบ้านพัก
มี
เอ่อ มีบ้านไม้ไผ่ และมีเต็นท์
ครับ ครับผมแต่ละ
ค่ะ ให้บริการค่ะ
แต่ละแบบนี่ราคาอะไรยังไงครับ
ก็ตอนนี้เราเปิดราคาที่ถ้าสองห้องนอนอยู่ที่ สามพัน สามห้องนอน สามห้องน้ำ อย่างเช่นหลังเนี้ย ก็จะได้ sea view ได้ terrace ทั้งบนและล่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่ราคา สี่พัน ค่ะ แล้วก็สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ อยู่ที่ ห้าพัน ค่ะ
ครับ
ค่ะ ส่วน เอ่อ บ้านไม้ไผ่คืนละแปดร้อยนะคะ คืนละแปดร้อยทุกหลัง เอ่อ ปีใหม่เทศกาลหยุดยาวไม่ชาร์จนะคะ ราคานี้
ครับ
ราคานี้เลยทุกหลังนะคะ ทุกบ้านเราจะไม่ชาร์จช่วงเทศกาลนะคะ ราคาปกติเลยค่ะ
โอเคครับ นักท่องเที่
ส่วนกางเต็นท์เหรอคะ
ครับผม
กางเต็นท์ก็ถ้ามากางก็ท่านละร้อยห้าสิบค่ะ
ครับ
ท่านละร้อยห้าสิบค่ะ ก็มีไฟฟ้าให้ใช้ พ่วงสายได้แคมปิ้งได้ค่ะ
ครับผม แล้วคนที่จะมาเที่ยวต้องติดต่ออะไรยังไงครับ
เอ่อ ติดต่อเพชรได้โดยตรงเลยค่ะ
ทางเพจไหนเฟซบุ๊ก
ค่ะทางเพจ วอเตอร์ฮีลล์ วังน้ำเขียวเลยค่ะ
แล้ว
ค่ะ
เฟซบุ๊กล่ะครับ
อ่า เพจเพจใน
เบอร์โทร
Facebook ก็คือ วอเตอร์ฮีลล์ วังน้ำเขียวเลยค่ะ
ครับผมเบอร์โทร
ค่ะส่วน อ่า เบอร์โทรที่ติดต่อได้ก็ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ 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 ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ติดต่อตรงได้เลยค่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สัมภาษณ์
ค่ะ
คร่าวๆไว้
ไปไปเยี่ยมชมใน
ก่อน
ในเพจได้นะคะ ในเพจเราลงบรรยากาศ
จะมีจะมีถ่าย เอ่อ ห้องแต่ละห้องไว้ให้
ใช่ ทุกห้องเราจะมี มีรูปถ่าย มีราคา แล้วก็มีบรรยากาศให้ค่ะ ลองเข้าไปเยี่ยมชมในเพจได้นะคะ วอเตอร์ฮีลล์ วังน้ำเขียวค่ะ
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ พวก
ก็
ห้องน้ำพวกอะไรเงี้ย เป็นไงบ้างครับ
คือห้องน้ำเราค่อนข้างจะเยอะนะคะ เรา เราจะแบ่งโซนค่ะ ห้องน้ำเต็นท์ก็ คือเนื่องจากตรงนี้น้ำท่วม จริงๆแล้วห้องน้ำของเราจะมีเต็นท์ ห้องน้ำส่วนเต็นท์ ส่วนบ้านไม้ไผ่ก็ห้องน้ำส่วนบ้านไม้ไผ่ คือเราจะแบ่งโซน แต่เนื่องจากปีนี้คือน้ำเยอะ น้ำมันเลยเขื่อนมาเยอะ เราก็เลยได้บริเวณที่ไม่ได้กว้างมาก แต่ก็คือก็เรา เราก็รับพอดีไม่แน่นมากนะคะ รับแค่พอดี ไม่ ไม่เอาแน่นนะคะ
ครับ
ค่ะ พอสะดวกสบายหลายๆท่านนะคะ
ก็คือใครที่จะเดินทางมาเที่ยว
ค่ะ
คือสถานที่นี้อยู่ใกล้กับเขื่อนลำพะเพิงนะครับ
ติด ติดเลยค่ะ
ติดเลยนะครับ ก็อยู่ แล้วก็ติดที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งก็คือร่มไม้ชายน้ำนะครับอีกที่หนึ่งใช่
ค่ะ บริ ละแวกนี้มี มี มีมีหลายที่ค่ะ
มีหลายที่ใช่ไหม ครับ
แล้วก็เรือ พูดถึงเรือ เราก็มีเรือให้บริการ พายฟรี มีชูชีพให้ค่ะ
ครับ
ค่ะ พายเล่นฟรี ชมเขื่อนค่ะ
พอเราเที่ยวจากตรงนี้เสร็จเราไปที่ใกล้เคียงที่ไหนต่อบ้างครับ
ก็มีละแวกใกล้ใช่ไหม อ๋อ ละแวกใกล้ก็มีไร่สตรอเบอรี่ สามศูนย์สี่ เก่าแผงม้า ไทยสามัคคี หรือจะไปไร่ฟลอร่า หรือจะไปมอนทาน่า สวนดอกไม้ หรือว่าจะไปจิมทอมสันค่ะ สะดวก ช่วงนี้คือ เอ่อ บริเวณละแวกนี้จะเป็นลักษณะของสวนดอกไม้เยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ หรือจะไปโรงคั่วกาแฟไทยสามัคคีก็ได้ค่ะ บริเวณนี้ก็ลักษณะ
ส่วนคนที่นำรถมารถใหญ่มานะครับมี
บรรยากาศ ก็ที่ ที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ
ครับผม อันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะพี่เนาะ
เอ่อ เรา เรา ตอนนี้เราทำไปเปิดไปอะค่ะ ก็ยังไม่ได้
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไร คือเราก็ได้แค่ location ส่วนอย่างอื่นก็ อ่า ลักษณะธรรมชาติแบบยังไม่ได้ปรุงแต่งมากอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมเห็นร้านกาแฟด้วยนะครับ
อ่า เรามีกา กาแฟสดอาราบิกาค่ะ เรามีอาหาร
ครับ
อาหารบ้าน บ้าน อาหารพื้นบ้าน กาแฟสดอาราบิกา แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ
ร้านอาหารด้วยด้วยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ร้านอาหารด้วย คือถ้ามาเนี่ย เอ่อ มาป่ามาเขาบางทีเรา เราอาจจะหาของทานยาก แต่ทีนี้ว่าเราก็มีทั้งอาหาร มีกาแฟ มีเครื่องดื่มค่ะ ไว้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ และ รา ราคาถูกอะ มันไม่ได้ ไม่ได้ราคา ราคาย่อมเยาค่ะ ทานได้ ห้าสิบหกสิบ เนี่ยค่ะ
โอเคครับผม ก็ สนใจก็มาเที่ยวได้นะครับก็ผมแต่ผมก็จะแปะเบอร์โทรแปะที่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ที่เอ่อ
ค่ะ
วอเตอร์ฮีลไว้ในในเพจของผมแล้วก็ใน YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับก็
เรา ค่ะ เรายินดีให้บริการด้วยใจค่ะ เราทำกันแบบครอบครัวค่ะ อยู่ด้วยกันแบบครอบครัว กันเอง กันเองง่าย ๆ ค่ะ
ก็โอเคครับขอบก็ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะค่ะ
พี่เพชรมากนะครับ
ค่ะ ฝากติดตามเพจ ติดตามเพจด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
กับช่องกินเที่ยวกับหนุ่มอมตะนครแล้วก็ช่อง Technician Channel ครับก็จบคลิปไว้ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ ถ้าพูดถึงห้องน้ำนะครับ ที่จะอำนวยความสะดวกให้นะครับที่นี่ก็มีห้องน้ำอยู่ สองจุดนะครับ อันนี้จุดนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ที่ เป็นแบบชักโครก หนึ่งหนึ่งห้องครับแล้วก็ แบบนั่งยองๆอีกหนึ่งห้อง แบ่งเป็นชายหญิงนะครับ นี่ครับ ห้องอาบน้ำ สำหรับใครที่พักแบบ นอนเต็นท์นะครับ มีที่แขวนผ้าขนหนูแขวนเสื้อผ้าได้นะครับมี ชักโครกนะครับ ตรงนี้ก็ รับคนที่นอนเต็นท์ แล้วก็ ที่ล้างจาน ซิงซิงล้างจานนะครับซิงล้างหน้าล้างจานแล้วแต่นะครับ ก็มีให้นะครับ คือสวนหย่อมด้านหน้านะครับ ตกแต่งได้สวยงาม ที่มองเห็นไกลๆคือร้านกาแฟ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็คือโซนที่บ้านเป็นหลังนะครับ แล้วก็เต็นท์นะครับในกรณีที่เต็มอาจจะนอน ก็จะอาจจะมากางตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ หลักๆก็คือกางติดแม่น้ำนะครับ แม่เอามาให้เหรอ เก่งมากเลย
แม่แถม
ขอบคุณครับ บอกแม่ว่าขอบคุณครับ เดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบาเสียงให้ให้ให้พี่หน่อยให้พี่จะรีวิวได้แป๊บนึงเดี๋ยวเสียงถ้าเสียงเพลงมันเข้า
ค่ะ
มันจะ สร้างรายได้ไม่ได้ มันจะติดลิขสิทธิ์
ถ้าพี่ถ้าพี่จะถ้าพี่จะเปิดเสียงพี่ให้พี่โอเคนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวผมจะ ปิดเสียงเพลงนิดนึงครับเดี๋ยวจะมารีวิวเต็นท์นะครับอันนี้เป็นเต็นท์แบบกระโจมนะครับ เต็นท์แบบกระโจม เอ่อเป็นสวยงามมากนะครับเป็นเต็นท์ที่แบบเปิด ข้างนะครับแล้วก็มีสามารถกางเป็นร่มได้นะครับแล้วก็ เราก็ปูเสื่อด้านหน้านะครับ แล้วเราก็จะมีพื้นที่ในการทำทำอาหารนะครับ นี่ครับพื้นที่ในการทำกับข้าว อันนี้ก็ เป็นเต็นท์ที่แบบ เหมาะมากนะครับที่จะ ไปพัก ตากอากาศนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งทาง วอเตอร์ฮีลล์ รีสอร์ท เขาก็ มีบริการนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ด้านในนะครับด้านใน ว่าจะสามารถนอนได้กี่คนนะครับ ตอนนี้เขาปู ปูผ้าปูที่นอน ยางพาราให้นะครับ มีอยู่สองฝั่งนะครับตรงกลาง ตรงกลางจะเป็นเสาค้ำนะครับเป็นแบบกระโจม สามารถนอนได้ หกคนนะครับ แต่ถ้ารวมๆหน่อยก็ประมาณห้าสี่ห้าคนก็พอครับ เต็นท์แบบนี้นะครับเหมาะมากนะครับที่จะ พกพาไปเที่ยวสะดวกนะครับ สวยงามด้วยนะครับสีขาว นี่ครับ สามารถ มีมุ้งกันยุงด้วยนะครับด้านหน้า อันนี้คือด้านในนะครับเดี๋ยวมาดูด้านนอกนะครับ ดู เป็นยี่ห้อ วิดาริโอ ครับ นี่ครับสวย เดี๋ยวกลางคืนนี้ก็จะมีไฟนะครับไฟติด ไฟติด กระโจมหรือเต็นท์นะครับ นี่ ผมก็จะถ่ายบรรยากาศช่วงเย็นนะครับก่อนที่จะมืด ให้ดู นะครับบรรยากาศของ วันนี้นะครับวันนี้วันที่สิบสอง ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ อยู่ที่ วอเตอร์ฮีลล์ รีสอร์ท นะครับ อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ก็กำลัง ทำกับข้าวนะครับไว้ทาน กัน นะครับในการสังสรรค์กันต่างๆนะครับของนักท่องเที่ยวแล้วก็ ของผู้ที่มาพักผ่อนในวันนี้ กับบรรยากาศก่อนที่จะมืดไปนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากอีกครั้งหนึ่ง กับช่องกินเที่ยวกับหนุ่มอมตะนครแล้วก็ช่อง Technician Channel นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บรรยากาศ สามทุ่มกับสี่ทุ่มนะครับตอนนี้ ยังไม่นอนกันเลย ในเต็นท์นะครับในเต็นท์ที่
ไปละไม่อยู่ละ
พักเมื่อคืนนี้
ขับรถเล่นดีกว่า
กระโจมนะครับเต็นท์แบบกระโจม
ไม่ไหวแล้ว
กว้างขวางนะครับ
พี่ไปทำบั๊กลอยน้ำดีกว่า
ครับไม่คับแคบนะครับแบบ กว้างขวางสะดวกเลยนะครับ พื้นที่
สวย
ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
อุ้ย
รอบที่พัก
มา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  เฮ้ยไปไหนวะ
ไฟแสงสี รีสอร์ทฝั่งตรงข้ามนะครับ ร่มไม้ชายน้ำ แต่เราพักอยู่ที่ วอเตอร์ฮีลล์ รีสอร์ท ปักธงชัยวังน้ำเขียวนะครับ เก็บบรรยากาศยามค่ำคืนช่วงสี่ทุ่มมาฝากนะครับ ปิดไฟก่อน นี่ครับ กลางคืนก็จะ สงบนะครับไม่ ไม่อึกทึกไม่เสียงดังนะครับ ก็จะอยู่ ใครอยู่มันนะครับ จะไม่มีการเปิดเพลงรบกวน ค่อนข้างสงบนะครับเป็นส่วนตัวนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็
เนี่ยเขาแก้บั๊กอะไรเดียว
ลองมาสัมผัสได้นะครับก็ผมจะแนบลิงก์เพจ วอเตอร์ฮีลล์ รีสอร์ท ไว้นะครับที่ ช่อง กินเที่ยวกับหนุ่มอมตะนครแล้วก็ช่อง Technician Channel นะครับ
อุ้ยเกือบเกือบได้แล้วเกียว
อันนี้ก็บรรยากาศเก็บบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับมา ฝากท่านผู้ชม
เออได้แล้วได้แล้วเอ้ยได้ยัง
ในวันที่สิบสองเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนก็ประมาณนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ ทำอะไรกิน วันนี้แม่ทำอะไรกิน
ต้มหมู ทอดตีไก่ไส้กรอก
หมู
เออ นู่นเปิดดู เขา
เหนื่อย
จะทอดไส้กรอกให้ลูก ไปดูข้าวต้มหมูนู่น
นี่อาหารเช้าวันนี้ ต้มร้อนๆ บรรยากาศยามเช้านะครับ ของวันที่สิบสาม เด็กๆยังไม่ตื่นนะครับ เดี๋ยวไปดูเด็กๆกัน เดี๋ยวก็มาดูเด็กๆกันนะครับ เด็กๆยังไม่ตื่น กายโอม เคียวยังไม่ตื่นนะครับ ตอนนี้หกโมงเช้าเท่าไหร่แล้ว ดูน้ำค้างยอดหญ้ากันนะครับ น้ำค้างแรงมาก น้ำค้างแรงนะครับ เปียกหมดเลย นี่ครับ บรรย รถที่จอดไว้ จะเปียกเลยครับ กับบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ วอเตอร์ฮีลล์ รีสอร์ท ปักธงชัยนะครับวังน้ำเขียว นครราชสีมานะครับ โอเคครับ เราจะลองเก็บเต็นท์ดูนะครับว่า จะเก็บเป็นไหม
นี่กดอย่างนั้นลมมันจะออก โอ้ไปปิดไว้อย่างนั้นมันจะออก
เก็บได้ครับ แต่ว่าใช้เวลานานหน่อย สี่นาที สำหรับห้องน้ำนะครับ ก็สร้างเสร็จใหม่นะครับ ก็แยกเป็นห้อง ชายห้องหญิงนะครับ อันนี้เป็นห้องหญิง ฝั่งนู้นเป็นห้องของผู้ชาย